เรือออกแล้ว
น่าหิวมาก
เริ่มเงินแล้วเนี่ย นี่คงอยู่ แดงนี่แดงไม่ใช่เนี่ยพ่อ
เนี่ยเหนือ
นี่คงอยู่ มาจัน เออเนี่ยเยอะๆนะ
ตอนนี้5:30กำลังจะออกไปขี่รถเล่นกันนะฮะ ไป2:30ป่ะ
แล้วก็หลับกันยาวเลย
อืม
แบบง่วงจัด ลมแรงมากโอ้โห เออ ใจเลย ตกใจเลย โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยถ้ามองทะเลน่ากลัวนะเว้ย มันสูงจัดอะ เอาผมขอ challenge มาแบบไม่ต้องวิ่ง
เฮ้ย เนี่ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ
คิดดีๆนะ
เหี้ยพอมองแล้วน่ากลัว ไม่ได้ไปไหนวะเนี่ย มาหมด
ผู้ชายแกะกุ้งให้กิน เอ้ย มึงกินหัวกูกินตัว น่ารักอ่ะผู้ชายแกะกุ้งให้กินน่ะ ป้อนด้วยเหรอ
อ้าว
เนี่ย
ป้อนกล้องไง
อร่อย
โอ้เป็นไงครับน้องๆเป็นไง เป็นไงครับน้องๆนี่ ผลงานนะครับ <laughs> อุ้ยพ้นพ้นแล้วพ้น พ้นปะ
ใช่
เราจะไปถ่ายตรงโขดหินกัน ครึ้มเลยวันนี้ หาดนวล แห่งเกาะล้าน โอ้โห
นี่มันคู่แข่งสสก้าวไกลนี่หว่า ไอ้สัตว์
อันนี้ต้อง ร้อนปะ <laughs> 269
รวมปิ้งย่างซีฟู้ดนะคะ ขออนุญาตชำระเงินเลยนะคะสองท่าน538
ค่ะ
บาทค่ะ
สแกน พิมพ์มาใหม่อีกว่าขอทราบราคาอะไรเงี้ย เราก็พิมพ์ในข้อความอัตโนมัติอะมันก็มีบอกว่าแจ้งวันเวลาและสถานที่เพื่อความสะดวกในการ
เออ
เท่าไหร่คะ
45 บาทค่ะ
เล่นเพลงอันนี้ด้วยอะ
ขอบคุณนะคะ